อ่าไลฟ์แล้วนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เป็นเคสหลังเสริมจมูกเสร็จทันทีเลยนะครับ ทรงแมนทิสบาร์บี้นะครับ เป็นซิลิโคน มีลิขสิทธิ์เกรดแพลตินัมนะครับ คุณหมอออกแบบทรงให้ slope ปลายพุ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาถามความรู้สึกคนไข้กันดีกว่าอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อน้องเปาค่ะ
น้องเปานะครับ น้องเปาวันนี้มารับบริการเสริมจมูกที่ Banana Clinic เนาะ
ค่ะ
อ่านี่เดินทางมาจากไหนครับ
มาจากลาดกระบังค่ะ
เดินทางมาจากลาดกระบังมานวมินทร์เนาะก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ใช่ไหมโอเค
จ้ะ
จริงๆถามนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้คือเอ่อเคยทำหัตถการอะไรเกี่ยวกับใบหน้ามาไหม
ไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยเลย อันนี้เป็นการเสริมจมูกครั้งแรก
จ้ะ
อ่านี้เรามาดูจมูกหลังทำเสร็จทันทีนะครับ ทรงแมนทิสบาร์บี้สัน slope ปลายพุ่งนะครับอ่าจริงๆที่ไลฟ์สดนี้เพราะว่าเห็นหน้าน้องเปาเปลี่ยนแปลงจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะดูแล้วเป็นเหมือนคนเคสเนื้อจมูกน้อยนะครับอ่าแต่นี่ทำได้ค่อนข้างที่จะโด่ง slope พุ่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูป before ของน้องเปานิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับอ่านี่คือรูป ก่อนรับบริการเสริมจมูกนะครับ ด้านข้างก็ จะเอ่อไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ คือต้องการมีปลายพุ่งใช่ไหม อ่าเนี่ยครับหลังทำเสร็จทันที ดูมิติของจมูกที่เปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าอ่าแตกต่างกัน แต่น้องเปา ยังมีอาการกลัวๆอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ยังสั่นอยู่เลยนะครับอ่าถามนิดนึงครับทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมจมูกล่ะ
อยากให้หน้ามีมิติกว่าเดิม
อยากให้มีมิติกว่าเดิมนะครับ โดยเลือกมาเริ่มต้นที่จมูกเนาะ ก็ ถึงแม้ว่าจะกลัวแต่ก็ สู้เนาะเพื่อความสวยอ่าคืออยากเสริมจมูกมานานหรือยังครับถามนิดนึง
ค่ะ เพิ่ง เพิ่งอยากจะมาเสริมค่ะ
เพิ่งอยากจะมาเสริม แล้วทำไมถึงอะไรที่มันเป็นแรงกระตุ้นว่าเราต้องมาเสริมจมูกตอนนี้ เห็นรีวิวเยอะหรือว่าหรือ
จ้ะเพื่อน เพื่อนแนะนำมาด้วยค่ะ
เพื่อนแนะนำว่าเสริมน่าจะสวยกว่านี้ใช่ไหม
จ้ะ
อ่าแต่ก็สวยจริงๆนะครับ หลังจากที่ทำทันทีปุ๊บเนี่ยหน้าดูมีมิติมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวดูโครงหน้านะครับ โครงหน้าตอนแรกก็คือหน้าผากสูงเนาะแล้วมันทำให้มองหน้าตรงไม่มีมิตินะครับ ไม่เห็นสันจมูกเลย แต่พอเราเสริมปุ๊บ อ่าเทียบกันชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ สันจมูกมานะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ปลาย ค่อนข้างจะพุ่งด้วยนี่นี่ต้องบอกเลยว่าจริงๆเนื้อน้อยมากนะเนี่ย แต่ว่าคุณหมอออกแบบดีไซน์ให้แบบพุ่ง slope สวยเลย ถามความรู้สึกนิดนึงครับ จริงๆนี่ก่อนหน้านี้คือกลัวใช่ไหม
จ้ะ
แล้วตอนทำระหว่างทำนี้เป็นไงเจ็บไหมเจ็บอย่างที่เราคิดไหม
ไม่ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ไม่ค่อยเจ็บอ๋อแต่ก็คือจินตนาการระดับหนึ่งก็เลยยังหวั่นๆอยู่เนาะตอนนี้ยังกลัวๆ
จ้ะ
<laughs> อ่าก็ อยากฝากบอกเคสที่กำลังมองหาเสริมจมูกนะครับ จริงๆคุณหมอเนี่ยจะให้คำปรึกษาก่อนทำอยู่แล้วเนาะว่าอยากได้ทรงประมาณไหน แล้วก็ระหว่างทำคุณหมอก็จะอธิบายตลอดเลยใช่ไหม
จ้ะ
ช่วยลดอาการกลัวได้ได้ระดับหนึ่งเลยไหม
จ้ะ
ได้เนาะอ่า เนี่ยคิดอยู่นานอยากจะทำ แต่ว่าเพิ่งตัดสินใจมาทำจมูกตอนนี้เนาะแต่ก็ไม่มีเจ็บเฉพาะตอนฉีดยาชาไหมหรือว่าไม่เจ็บเลย
จะไม่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ
จ้ะ
อ่า นี่คือ หลังทำเสร็จทันทีนะครับ สันจมูกขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ เทียบกับตอนต้นนี่ โอ้โห ขึ้นมาเยอะมาก อันนี้ก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับ อยากเสริมจมูกแบบปลอดภัยและอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็เรียกมารับบริการที่ Banana Clinic ได้เลยนะครับ before กับ after แตกต่างกันอย่างได้ชัดเจนเนาะ แล้วก็หว่างคิ้วที่มันดู สูงๆก็ซอฟไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนเข้าทรงนะครับ ตอนรัดแกนอีกทีหนึ่งรับรองว่าสวยเปลี่ยนแน่นอนเคสนี้นะครับ ยังไงขอบคุณน้องเปามากเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ